ช่วงนี้เป็นช่วงที่ราชาผลไม้ทุเรียนกำลังให้ผลผลิต ซึ่งปัจจุบันทุเรียนสามารถปลูกได้ทุกพื้นที่ของประเทศ และประเทศไทยเป็นหนึ่งผู้ส่งออกหลักทุเรียน ในส่วนของจังหวัดกาญจนบุรี สามารถปลูกได้หลายพื้นที่
ไม่ได้รับเชิญ
ทั้งอำเภอศรีสวัสดิ์ ไทรโยค ทองผาภูมิ
ขามันก็เยอะรองเท้า
และอำเภอสังขละบุรี โดยวันนี้นำมาที่สวนจ่าแดง ที่บ้านปากลำปิล็อก ตำบลห้วยเขย่ง อำเภอทองผาภูมิ จังหวัดกาญจนบุรี เป็นสวนไม้ผลผสมผสาน ปลูกไม้ผลหลากหลายชนิด ในเนื้อที่กว่า สามสิบไร่ไม้ผลหลักคือทุเรียนและมะยงชิด
อร่อยเหนียว
โดยเริ่มปลูกทุเรียน หกสิบ ต้น แต่ขาดการดูแลเอาใจใส่ ทำให้ทุเรียนรุ่นแรกยืนต้นตาย เหลือเพียงหนึ่งต้นที่ปัจจุบันอายุกว่า ยี่สิบ ปี
การปลูกทุเรียนอ่ะ คือต้องใส่ใจ ต้องดูทุกต้น ช่วงนั้นผมไม่ค่อยว่างหรอกงานประจำเราก็ค้าขายอยู่แล้ว ปล่อยให้ลูกน้องดูพอมาถึงปั๊บมาดู หนอนก็เจาะต้น เจาะไปหมดทุกต้นแหละ ก็รักษาหายไปสองต้น ก็ยังอยู่เนี่ยตอนนี้มีอยู่ต้นหนึ่งที่ปลูกไว้รุ่นหกสิบต้นมีลูกอยู่ประมาณร้อยกว่าลูก แขวนอยู่เนี่ย อีกต้นอีกอีกต้นหนึ่งก็เมื่อสองปีที่แล้วพี่ลมก็เอาไป
โดยเจ้าของสวนจ่าแดงไม่ท้อ ได้มีการปลูกทุเรียนทดแทนต้นที่ตาย และเพิ่มการดูแลเอาใจใส่ ปัจจุบันที่นี่มีทุเรียนมากกว่า หกสิบ สายพันธุ์ เช่น ทุเรียนสายพันธุ์นกหยิบ กบพิกุล ชายมังคุด ชายมะไฟ เนื่องจากเจ้าของสวนมีความสนใจ และต้องการอนุรักษ์สายพันธุ์หายาก แต่ทุเรียนสายพันธุ์หลักของสวนคือทุเรียนหมอนทอง ซึ่งเป็นที่นิยมหลักของผู้บริโภค
เสาะหาสายพันธุ์ที่แบบ คนเขาจะลืมไปแล้วเนี่ย บางทีเราบอกชื่อปั๊บเนี่ยกบพิกุลเอ้คนไม่รู้แล้ว รูปร่างหน้าตาเป็นไง ชายมังคุดชายมาไฟ สาวน้อยอะไรพวกเนี้ย คนไม่รู้จักอะ ตอนนี้ของเรามี แต่เรามีไม่เยอะอย่างหนึ่งก็สามต้นสองต้นห้าต้นป่าละอูนี่จะคล้ายคลึงกัน คือเขาจะอยู่ในแนวเทือกเขาตะนาวศรีเขาจะอยู่แนวเดียวกัน มันจะมีหวานแต่ว่าจะติดมัน ซึ่ง ทุเรียนทางภาคตะวันออกเนี่ยเขาจะหวานแหลม
แม้ช่วงนี้เกษตรกรหลายรายจะได้รับผลกระทบจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า แต่สวนทุเรียนจ่าแดงยังสามารถขายทุเรียนให้แก่ลูกค้าประจำได้ตามปกติ โดยลูกค้าจะเข้ามาซื้อถึงในสวนทุเรียน ซึ่งรสชาติทุเรียนของแต่ละพื้นที่จะมีเอกลักษณ์เฉพาะถิ่นแตกต่างกัน
คือ ทุเรียนทุกที่อะครับมันอร่อยหมดครับทุกที่ทุกจังหวัดแต่ว่าอยู่ที่ เจ้าของสวนว่าจะตัดเปอร์เซ็นต์เปอร์เซ็นต์ไหนครับแต่ถามว่า ผลไม้อร่อยหมดครับถ้าสุกถ้าเปอร์เซ็นต์ถึง
ซึ่งสวนจ่าแดงจะใส่ใจต่อคุณภาพผลทุเรียนตั้งแต่ตัดแต่งกิ่งก่อนออกผล
น้ำเลย
ดูแลใบให้สมบูรณ์ และคัดเลือกผลที่ไม่ได้คุณภาพทิ้ง เพื่อให้ได้ผลทุเรียนสมบูรณ์ก้านใหญ่และพูเต็มห้าพู ให้ลูกค้าได้บริโภคทุเรียนดี
น้ำใครจะล้างมือ
มีคุณภาพรสชาติอร่อย และอนาคตมีแผนจะเปิดเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตร ให้นักท่องเที่ยวเที่ยวชมสวนเกษตรผสมผสาน และชมสายพันธุ์ทุเรียนกว่า หกสิบสายพันธุ์
เนี่ยนกนี่ก็มัน
ที่สวนจ่าแดง ทีมข่าว เอ็น บี ที กาญจนบุรีรายงาน